เมื่อคืนนี้ ข้อเสียคือเฮาบ่ได้ออกมายามกลางคืนเนาะครับเนาะ ครับผม ตอนนี้ก็ใส่เสร็จแล้วครับผม เอาไว้ถ้าลุ้นมื้ออื่นเช้าเนาะครับ เพราะว่ายามแลงคือสิบ่ได้มาดอกครับ มันหกโพด มีป่าอ้อยกับกอไม้ไผ่ครับ ใส่สองหมายมื้อนี้ มีลุ้นครับ ป่าอ้อยนี่บ่ทันได้มีคนมาเปิด บ่ทันได้มีคนมาใส่อยู่ครับ น่าจะมีตัวอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นสิถืกใจเหยื่อบ่เท่านั้นล่ะครับผม สวัสดีครับ นักล่าวิถีอีสานครับผม สวัสดียามเช้า อากาศหนาวๆ ครับ 6 โมงแล้วครับ ยังบ่ทันได้แจ้งอยู่ครับเนี่ย คือเก่าครับผม มายามกับดักครับ มื้อนี้หมายป่าอ้อยครับผม ป่าอ้อยกับกอไผ่ครับ อยู่ใกล้ๆ กับหมายของเมื่อวานครับผม ของนาของพ่อใหญ่ไทยกับพ่อใหญ่กลครับ หลังแรกครับ กระดาษขาวๆ มาลุ้นหลังแรก เข้าไหม ลั่นอยู่ แต่ไม่โดนครับ ขี้ไต้หายแล้วเสือน้อย เดี๋ยวหาขี้ไต้ก่อนครับ ไปครับ หลังแรกตีพลาดครับผม จะเป็นหนูน้อยก็ได้ครับ เอ้า หลังนี้ก็ตีพลาด นี่แล้ว ข้อเสียของเวลากลางคืนเฮาบ่ออกมายามนี่ครับ เวลาหนูน้อยเข้าก่อนแล้วมัน เฮาบ่ได้มากางกับดักไว้เนาะครับ นี่หนูใหญ่มากอะกินฟรีครับผม ครับ เก็บก่อนครับ ไปครับ เบิ่งต่อครับ โอ้ หกแน่จักหน่อย เอ้า ตีพลาดหมดเลยนะ โอ้โห ขีดใต้หายอีก นี่แหละกลางคืนไม่ออกมาดูเสือเอ้ย เดี๋ยวเก็บก่อนครับ ตัวนี้ เอ้า เสือน้อย อะไรเนี่ย
เหลือแต่ขน
ฮะ
มีขนนี่
โอ้เรียบร้อยครับหลังนี้โดน โอ้โหตีพลาดตั้ง4หลัง5หลัง
แต่หลังนี้
มาเรียบร้อยหลังนี้ ตัวใหญ่อยู่ครับ โอ้ยถ้าเมื่อคืนมากางไว้เนี่ย เรียบร้อยเลยเนี่ยโอ้เย็นนี้แม่พ่อก็ไม่ได้มาซ้ำอีกนะ เก็บก่อนครับผม เบื้องไม้ป่าอ้อยครับ ตีผาดไล่หลังเลยครับผม โอ้หอยหนูเขียวใหม่เลย ตีผาดลายหลังเลยเมื่อคืนไม่ได้ออกมา หลังนี้ไม่มา แปลกเนาะหลังนี้ไม่มาเข้าอ่ะ หลังนี้ เรียบร้อยครับหลังนี้ เรียบร้อยครับเธอยกดูดิ ดึงเชือกมา
งูเล็ก
เรียบร้อยครับ หนูคั่วครับผมหนูป่าอ้อย แต้มที่2แล้วครับ เก็บก่อนครับผม ไปครับเบื้องต่อครับผม ตรงนี้อยู่นี่ ไหนล่ะ อ้าว เรียบร้อยครับ โอ้ ตัวเท่ากันเลยเสือ
ตัวเท่ากับตัวเมื่อกี้
เรียบร้อย นี่ครับ ครับผม เอ้า ยังไม่ตายเดี๋ยว จัดการก่อน
ยังไม่
ครับผม3แต้มแล้วครับไปครับ นี่ เอ้า เรียบร้อยเสือ โดนอีกแล้วครับ เข้าในรูเลย โอ้โห
ตัวเล็ก
แต่รุ่นนี้แหละมั้งนี่หนูป่าอ้อย
ตัวเท่ากันเลย
หนูป่าอ้อยตัวไม่ใหญ่หรอก ครับแต้มที่4ครับผมเดี๋ยวถือไว้ก่อน มันต้องมีตัวใหญ่สิ เดี๋ยวคนจะ หลังนี้ตีพลาดครับ นี่ตีพลาดไป เรื่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวดูข้างบนก่อน เอ้า บนนี้ไม่มา รอจนนั่นแหละ เก็บก่อนครับตัวนี้โบราณครับผม ไปครับ เหลืออีก1 2 3 4 5หลัง6หลัง ตัวนี้ข้าวโพด ซื่อๆอยู่ครับโบราณครับผม ไปเก็บก่อน นะครับ ใส่ติดๆกันเลย อันนี้กับบอลัน โอ้ตัวนั้นถือโยเสือ หายทองปังงางครับตัวนั้น เดี๋ยวเก็บตัวนี้ก่อน เก็บตัวนี้ ครับ ตัวนี้ลั่นครับผม หนูรุ่นเดียวกันเบิดเลย จะโดนแต่หัวค่ำแล้วเนี่ย หัวค่ำไม่ได้มาเนี่ย ไม่ได้แล้วเย็นนี้ต้องมาแล้ว มาเอาหนูใหญ่ก่อน ครับผมเก็บก่อนครับ แต้มที่5แล้วครับผม มันๆครับเสาเนี่ย ครับผมเก็บก่อน รอยตีนเต็มเลย ต้องออก เย็นนี้ต้องมาซ้ำอย่างมั้งเนี่ย หลังสุดท้าย ถือว่า ไม่มา เอ๊ะมันมาอยู่นะ แต่กลับมันไม่เหยียบกลับ โนรอยมันมาจนนั่นเลย ครับผมหลังสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานนะครับ ครับผม สำหรับเช้านี้ก็ได้5แต้มนะครับ ตีพลาดหลายหลังเลยครับเมื่อคืนนี้ ข้อเสียคือเฮาบ่ได้ออกมายามกลางคืนเนาะครับเนาะ คันออกมากลางคืนเฮาก็ได้ตั้งกับดักไว้ เพื่อหนูตัวใหญ่ที่มันสิออกช่วงเช้านะครับ ตัวนี้ก็คือพลาดโอกาสไปแล้วคืนหนึ่งครับ ก็ได้พอขัวพอออมอยู่ครับ มันๆ ครับ ตัวบ่ใหญ่นะครับ หนูไอ้ป่าอ้อยตัวบ่ใหญ่ แต่ว่าตัวนี้เป็นร่องน้ำใหญ่แน่อยู่ครับเนี่ย ผมมั่นใจอยู่ร่องน้ำนี่แหละครับ เมื่อคืนนี้ตีพลาดห้าหลังครับ ถืกตัวเดียวครับ ส่วนป่าอ้อยผมก็วางไว้ป้องกันซื่อๆ หนูป่าอ้อยมันตัวบ่ใหญ่ดอก นอกจากบางพื้นที่เนาะ บางพื้นที่แถวภาคกลางตัวใหญ่อยู่ครับ ครับผม ก็ขอ <coughs> ฝากกดติดตามนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ก็สิสร้างสรรค์คลิปดีๆ มีคุณภาพครับผม สิเฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับ ตอนนี้มันช่องใหม่อยู่เนาะ คนติดตามก็บ่ทันหลายครับผม ก็ขอฝากกดติดตามนำนะครับ เป็นช่องใหม่ๆ ที่สิเฮ็ดแบบวิดีโอแบบมีคุณภาพ ไปเรื่อยๆ ครับผม ครับผม มื้อนี้ก็ขอส่ำนี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ